แน่พี่วีซื้อหวยเหรอ
เปล่ามาดู
ผมจะฟ้องนะ
ของอะไรผมสั่งข้าว
ของรัฐบาลข้าวอะไรไหนไหนไหนข้าวอะไรไง
นี่ไง เก้าศูนย์ห้าร้อยคูณร้อยกล่องผมจะสั่งไปให้พนักงาน
มันมีที่ไหนเนี่ย
มี
หมดปัญหาเอกสารความลับรั่วไหล ด้วยฟังก์ชัน อัจฉริยะในเครื่องพิมพ์ Epson EcoTank หัวข้อ งานลับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีใช้ฟังก์ชันงานลับทำอย่างไรนะครับ สำหรับฟังก์ชันงานลับนะครับ เป็นการพิมพ์เอกสารผ่านคอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ แล้วก็ตั้งรหัสผ่านก่อนที่จะสั่งพิมพ์นะครับ เพื่อป้องกันเอกสารที่สำคัญของเรารั่วไหลไปถึง คนอื่นให้เห็นได้นะครับ ทำอย่างไรนะครับ ก็สั่งพิมพ์งานปกติผ่าน driver ครับ กดคำสั่งพิมพ์ครับ หรือว่า print นั่นเอง จากนั้นเลือกคำสั่ง printer property นะครับ การตั้งค่าก็เหมือนกับการตั้งค่าทั่วไปนะครับ ก็เลือกกระดาษเลือกอะไรตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าหัวข้อที่เราต้องมาตั้งค่าก็คือจะอยู่ที่หัวข้อลักษณะงานพิมพ์ครับ สังเกตจะมีคำว่าเอกสารลับครับ กดเข้าไป จากนั้นกดหัวข้อปรับแต่ง ตั้งค่า password เป็นตัวเลข สี่ ตัวครับ ตัวอย่างผมจะตั้งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนภาษาก่อนครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หลังจากตั้งค่าเสร็จนะครับ กดตกลง จากนั้นกดโอเค แล้วก็สั่งพิมพ์งานไปที่เครื่องพิมพ์ได้เลยครับ หลังจากนั้นให้มาที่เครื่องพิมพ์นะครับ สังเกตว่าเขาก็จะมีการรับงานพิมพ์จากคอมพิวเตอร์ที่เราสั่งพิมพ์งานเข้ามาครับ แต่จะไม่มีการพิมพ์งานเอกสารออกมาก่อนนะครับ สังเกตว่า เอกสารที่สั่งมาก็จะไม่มีการพิมพ์ออกมาแต่อย่างใดครับ มาดูหัวข้อ Job Status ครับ มีงานพิมพ์ออกมาก็จริง แต่จะไม่มีการพิมพ์งานออกมานะครับ จากนั้นเอกงานตัวนี้ก็จะหายไปครับ ฟังก์ชันงานลับจะอยู่ตรงนี้ครับ กดคำว่างานลับครับ จากนั้นเลือกงานที่เราสั่งมาครับ ใส่ password ที่เราตั้งไว้ก่อนหน้านี้ที่คอมพิวเตอร์ พี ซี ครับ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ จากนั้นกดตกลงครับ เราสามารถกดยกเลิกงานพิมพ์ หรือกดลบงานทิ้งได้ครับ แต่ว่าในตัวอย่างนี้ผมจะกดพิมพ์งานออกมานะครับ เท่านี้นะครับ เราก็จะป้องกันมิจฉาชีพนะครับ มาดูงานของเราแล้วนะครับผม อันนี้คือฟังก์ชันงานลับครับผม
เรื่องอยากทำได้บ้าง
สินค้าที่รองรับกับฟังก์ชันงานลับก็จะประกอบไปด้วย L หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ นะครับ L หนึ่งห้าหนึ่งหกศูนย์ L หกห้าห้าศูนย์ และก็ L หกห้าแปดศูนย์ ครับ สำหรับ คลิปวิดีโอวันนี้นะครับ ก็มาถ่ายทำที่ร้าน จี ไนน์ ไอ ที Mall Fortune นะครับ ไอ ที Mall Fortune เป็นไงบ้างครับ
ครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจผลิตภัณฑ์ของสินค้านะครับแวะเข้ามาที่ร้านของเราได้เลยนะครับ ผมจะอยู่ที่ฟอร์จูนชั้นสี่นะครับ ผมฝั่งโลตัสครับผมของเรานะครับจะเป็นทั้งศูนย์จำหน่าย แล้วก็เป็นศูนย์ซ่อมนะครับ ผมลูกค้าสามารถแวะเข้ามาได้เลยนะครับ
ติดต่อเบอร์อะไรได้ไหมครับ
อ่าติดต่อเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะครับผม หก เจ็ด แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับ